โอเคท่านผู้ชมก็กราบสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุก ท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้ท่านผู้ชมเรามาอยู่กันที่หน้าเกมของอะไรนะเนี่ย ชิบชิบ โลมาโบนัสโลมาในค่ายของ NextSpin นะท่านผู้ชม อยู่ในค่ายของ NextSpin ที่ซื้อฟรีเกมได้แล้วก็ซื้อโบนัสได้นะท่านผู้ชม มาขอจัดกันเลยซื้อโบนัสกันไปก่อนเลยท่านผู้ชม bet 3วันนี้จะไม่มาหมุนด้วยจะมาซื้ออย่างเดียวเลยดูดิมันจะมีกำไรให้หรือเปล่านะถ้าเราซื้อเท่านั้น ขนาดซื้อมันยังฟันยากเลยแล้วเมื่อไหร่จะได้กำไรเนี่ย โดนแต่โล่ big win แต่มันจะมีตัวคูณเข้ามาเกี่ยวด้วยนะท่านผู้ชมค่ายนี้ โรมาค่าย NextSpin ขอฟันหน่อยขอฟันหน่อยคูณ3ไป แต่รูปแบบฟันมันไม่เหมือนมันไม่สะใจเท่าค่ายนู้นเลยอะ จากฟันแบบสุดจริงอะแต่มันแบบ ไม่เข้าเลยมันหลบเก่งดีจริงๆโอ้โหดูดีได้แต่โล่อะ คูณก็มาแค่คูณ3มาสักคูณ20ดี โอ้โหโล่อีกละ ยับและดอกแรกก็ยับเลยยับแบบยับจริงอะ ซื้อ300 171เลยจะเชื่อ มา รอบนี้ขอซื้อ free spin กันเลยนะท่านผู้ชมได้10 free spin นะ ดูดี150 บาทมันจะคุ้มหรือเปล่ากับการซื้อ free spin ชึบ มันหน่วงหน่อยอ่ะมันหน่วงมากเลยอ่ะท่านผู้ชมเกม โรมาค่าย NextSpin อ่ะ เวลามันเข้าเทียนไม่ค่อยอยากเล่นด้านนอกเพราะมันหน่วงดีจริงๆนะมันหน่วงแบบมันหน่วงอ่ะ กว่ามันจะเข้าอ่ะ ดูดิมันหน่วงแบบนานมากกว่ามันจะตัด แต่ละอย่าง มันมาทีละอันทีละอัน แล้วแอดก็เป็นคนใจร้อนซะด้วยไง แล้วแอดก็ทนไม่ไหวไงนะผู้ชมแล้วแอดก็ซื้อไง แล้วแอดก็เจ๊งไง เนี่ยชื่อฟบตัวคูณมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้วแต่มัน เนี่ยคูณ15มา ก็สวยๆ กินอีก ถ้ามีโล่นะ มา โลมันกลับ โอเคอย่างน้อยก็ไขไปเต็มๆก่อน โล่เพื่อน ไม่มีโล่ผสมเลย เรียบร้อยหมด10รอบหมุน ได้มาแค่เนี้ย มา ขอซื้อโบนัสเลยละกันนะคุณผู้ชม ไม่ไหวละ ขาดหุ้นอ่ะ โอ้โหเปิดมาก็ประเดิมโล่เลยนะคุณผู้ชม เฮ้ยเมื่อไหร่มันจะให้แบบว่า จ่ายแบบดีๆ โชว์สมั่ง โอเค โอ้ย210ดูดิคูณเท่าไหร่เนี่ยมีกำไรเข้ามาหน่อย ขออีกดอก มันหลบดีจริงๆเลยเว้ยถ้ามีสายฟ้านี่แอดจิ้มสายฟ้าแลกเงินแล้วนะคุณผู้ชม คูณ5ไป เหลือจะเชื่อ ชึบ ขออีกดอกโอ้โห มันแถมมันหลบก่อนโอ้โหได้โลนั่นไง แถมมันหลบก่อนที่ดาบจะเข้าไปฟันอีกทำไม มันเห็นแล้วมันหลบทำไมมันไม่ไปตีให้มันแบบอุ้ยโบนัสมันไม่เข้าเลยเหรอวะเนี่ย มี3ตัวเพิ่งสังเกต แต่ไม่ได้ประกบกันไง มาซื้อ free spin ไอซื้อโบนัสกันต่อ สวยไป แอดก็ใจร้อนซะด้วยนะผู้ชมแล้วแอดอยากฟันไงอยากสุ่มแล้วได้แบบนี้ได้แบบนี้255ไป โอ้ยฟันกลับด้วยฟันกลับด้วย โอ้โหเป็นโล่แล้ว มันได้กำไรยากดีจริงๆเลยนะ มา ดาบคู่ไม่เข้า ดาบ คู่ไม่เข้า โอ้ยโล ทีมันเป็นดาบคู่แล้วมันไม่ให้ง่ายๆเลยเว้ย เซ็งอะ เซ็งเป็ดเลยนะคุณผู้ชม หรือว่าอ๋อ มา มาเพื่อนดาบดอกเล็ก ขอหน่อยขอหน่อยคูณ3อีกแล้วคูณ3อีกแล้ว ไม่มีคูณอื่นผสมเลยนะ มีแต่คูณ3ชึบ โอ้โหยกดาบยกดาบ โอ้โหได้โล่แล้ว เจ๊งซะไม่มี ชึบ อายุดาบอยู่ไหนอยู่ไหน ดาบนี่ไง กี่ดาบแล้วเนี่ยไม่เข้าเลยคูณก็มาอย่างน้อยอ่ะ ได้ดาบก็ยากจะได้คูณ10ยากกว่านั้น สวย โอเค โอ้ย ยากดีจริงๆเลยแอดใส่สุด ใส่แบบใส่สุดแล้วนะ มาลอง free spin กันต่อ กำไรก็ไม่ใช่ง่ายๆนะ ค่ายนี้เล่นแอดใช้ยับเลยอะ ชึบ เนี่ย ลองซื้อ free spin กันต่อก็ไม่ใช่ว่าจะเข้าดี เต็มเต็ม ฟิงคูณ2แล้วก็ได้แบบเต็ม max ยากด้วย ได้เต็มหน้ายากมากเลยอะค่าย NextSpin โอเค ฮึบ เต็มเต็ม มาไม่เต็ม คูณ7แล้วมันคูณกันยังไง อันนี้ก็ยังงงอยู่เลยนะคุณผู้ชม ว่ามันไปคูณยังไง คอมโบ1เนี่ย มันจ่ายไปก่อนแล้วหรอ ใช่มั้ง ดูไม่เป็นเลย แล้วก็ดูกำไรยากด้วยค่ายนี้ เจ็บจี๊ดอะเวลามันกินทีมันได้น้อยนะคุณผู้ชม เนี่ย ถ้ามันมาเต็มหน้ามันน่าจะแพงนะ เพราะรู้สึกว่ามาเต็มหน้ามันยากมาก คูณ7ไป เท่าไหร่ดอกนี้ เท่าไหร่ เท่าไหร่ โอ้ย นึกว่าจะ500โอ้โห ไอสิงเกือบเข้าเต็มมันขาดตัวเดียว ชึบ วิ่ง รูปแบบโลก โชว์ซะหน่อย เหล็ก2แล้วหมุนนะคุณผู้ชม อุ้ย ดาบมาเต็มๆ แต่คูณเท่าไหร่ คูณมาแค่2ก็ถึงบอกไงว่ามันเหลี่ยมดีจริงๆ เรียบร้อยท่านผู้ชม ได้ก็ไม่ใช่เยอะค่าย NextSpin แอดไม่ค่อยเข้าใจเล่นยาก